ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้บอกนะครับว่าขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขรวมถึงโรงพยาบาลศรีธัญญากรมสุขภาพจิตและก็ทุกหน่วยงานก็ได้ช่วยการดูแลสุขภาพจิตบุคลากรทางการแพทย์ของกระทรวงในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่นะครับ ด้านนายแพทย์ศิริศักดิ์ทิติ ดีลกรัตน์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญาก็บอกว่าที่ผ่านมานะครับโรงพยาบาลเนี่ยได้ดำเนินโครงการให้คำปรึกษาทางไกลผ่าน video conference กับหน่วยงานราชการแล้ว ทางโรงพยาบาลศรีธัญญาก็เตรียมประสานกับโรงพยาบาลบำราศนราดูรเพื่อให้คำปรึกษาดูแลสภาพจิตใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่รักษาโควิด สิบเก้า เพราะว่านอกจากผู้ป่วยแล้วก็ญาติแล้วบุคลากรทางการแพทย์เองนะครับก็มีความตึงเครียดตลอดเวลาหากว่าโครงการนี้เกิดขึ้นก็จะช่วยดูแลจิตใจแก่บุคลากรได้ด้วยนะฮะก็ไม่ใช่เฉพาะแพทย์เท่านั้นนะบางทีในประชาชนนะฮะคนใกล้ตัวเราเนี่ยเครียดกันไปหมดละ
ค่ะ